สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักและเคารพครับพบกับผมเต่านินจาครับทาง SSK TV วันนี้เราพบกัน วันศุกร์ที่ 16 สิงหาคม 2567 วันนี้วันหวยออกนะครับ ใครจะโชคดีใครจะโชคร้ายออกขออภัยฮะ วันนี้ วันศุกร์ที่ 15 สิงหาคม 2567 ครับ รู้สึกมึนๆ <laughs> นะครับ พรุ่งนี้ถึงจะเป็นวันหวยออกนะพรุ่งนี้วันเสาร์นะครับ <coughs> สำหรับเช้าวันนี้เนี่ยนะฮะผมมีเรื่องที่จะมาพูดนิดหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของ เขมร ก่อนที่ช่วงบ่าย เราจะไปติดตามเรื่องราวของการทำบัตร ของพ่อแม่พี่น้องชาติพันธุ์ที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย รู้สึกว่าจะมีข่าวดีมากขึ้นหลังจากที่ทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัด เชียงรายนะได้ลงพื้นที่และไปจัดระบบระเบียบใหม่ นะ หลังจากที่เราได้มีการนำเสนอเรื่องราวข่าวอย่างนี้มาอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากว่าเราเห็นอกเห็นใจ และเราเข้าใจนะความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้อง กลุ่มชาติพันธุ์นะครับ ที่ต้องการสิทธิที่จะอยู่ในประเทศไทยตามที่กฎหมายกำหนดตามระบบระเบียบ ของทางราชการ เขามีสิทธิ์พึงมีพึงได้ แต่ปรากฏว่ามีการมารุมมาตุ้มเกี่ยวกับเรื่องของการรีดเงินเก็บเงิน นะเป็นกระแสดังสนั่นปั่นปืนนะทางเหนือเขาว่างั้น ไปทั่วประเทศ เราจึงต้องออกมาพูดออกมากล่าวออกมาติดตาม และพยายามที่จะเอาผิดการกระทำของคนที่เอารัดเอาเปรียบ พ่อแม่พี่น้องประชาชนกลุ่มชาติพันธุ์นะครับ ซึ่งเราเห็นว่าไม่ถูกไม่ควรนะ แล้วช่วงบ่ายนี้เราจะนำเอาเรื่องดีๆที่ทางทีมงานของเรานะคือคุณรันนะได้ไปติดตาม เช่นเดียวกับทางท่านบก.เจี๊ยบแม่สายนิวออนไลน์ ได้ไปติดตามเรื่องราวและเหตุการณ์ หลังจากที่ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายลงมาดำเนินการดูแลแก้ไข ดังนั้นปัญหาตรงนี้เนี่ยนะมันติดอยู่นิดหนึ่งว่า ท่านนายอำเภอในพื้นที่นะครับ ท่านอาจจะมึนอาจจะเครียดอาจจะ ทำงานหลายด้านนะครับเราเข้าใจเราเห็นใจ ก็เลยแก้ปัญหาได้ไม่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดเราก็พยายามที่จะเสนอแนะ แต่ท่านก็ยังงงๆอยู่ นะครับ เพราะฉะนั้นก็อยากจะบอกว่าถ้าท่านไม่ไหวนะก็ขอย้ายออกจากพื้นที่ นะครับ หรือถ้าท่านไหว ก็ ทำให้มันเต็มที่นะครับทั้งนี้ทั้งนั้น อย่าให้มีข้อครหา ไม่ว่าจากกรณีที่มีคนใกล้ชิดของท่านนะครับ ไปให้กับ คนสนิทนะครับเที่ยวมาจัดคิวแล้วก็เก็บเงิน รวมทั้งการเรียกร้องในการทำบัตร 2-3 หมื่นเนี่ยนะครับ กระแสตรงนี้นะครับก็ยังมีอยู่ นะครับส่วน ท่านที่ได้รับการจัดระบบระเบียบใหม่ก็สบายใจบอกว่า ถ่ายไปหลายคนแล้วไม่เสียตังค์เรายินดีด้วย เพราะเราก็ถือว่านี่คือการทำงานของเรานะในการช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้อง และต้องขอบคุณ ทางผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายที่ยังรับฟังเราและก็ไปดูแลแก้ไขปัญหา แต่วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของศึกสงครามระหว่างไทยกับเขมร เพราะในยามศึกสงครามเนี่ยนะฮะอะไรที่เราดำเนินการได้ นะครับเราก็ต้องดำเนินการเช่นการปิดด่านการผลักดันแรงงานเขมรกลับ นะครับและการตัดเสบียงทุกชนิด นะครับเพื่อที่จะเป็นต่อ ถ้าเราทำอย่างนี้นะสักระยะหนึ่งเนี่ยเขมรก็จะอ่อนแรงลง และนั่นก็คือต้องมากราบกรานเรา และเราก็สามารถที่จะชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ได้ แต่ในทางตรงกันข้ามครับ มันเป็นเรื่องที่จริงหรือไม่จริงนะครับ มันน่าคิดนะ ซึ่งผมจะนำเอารายละเอียดเนี่ยมาถาม พ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทย ถามไปยังรัฐบาล ถามไปยังกองทัพว่า ข้อมูลตรงนี้จริงหรือไม่ เกี่ยวกับเรื่องของคนที่พยายามจะ ส่งสินค้าให้กับทางเขมรทางกองทัพเขมร เพื่อที่จะให้มีแรงมา โจมตีไทย ข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรไปดูกันครับเนื่องจากตรงนี้มีกระแสนะฮะออกมาแรงมาก นะเขาบอกว่ายามมีศึกสงครามตั้งแต่โบราณ จนถึงปัจจุบันเนี่ย คู่ต่อสู้มักจะตัดกำลังกองเสบียงของศัตรู อย่างกรณีที่ยุโรป กรณีที่สหรัฐอเมริกาพยายามที่จะคว่ำบาตรรัสเซีย ในกรณีที่เปิดสงครามกับ ยูเครน นะฮะ คว่ำบาตรในหลายสิ่งหลายอย่างหวังที่จะให้รัสเซียเนี่ยอ่อนแรงด้วยกำลังทางเสบียงอย่างนี้เป็นต้น นะครับ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นการตัดกำลัง กองเสบียงของศัตรูนะ เช่นในอดีตที่ผ่านมาหรือใน โบราณ ที่เรารบพุ่งกันมาเนี่ย ก็จะมีการ ทำลายนะ ขบวนการของเสบียงของศัตรูด้วยการซุ่มโจมตีและคว่ำบาตร เป็นแบบนี้กันทั้งโลก เพราะกองทัพต้องเดินด้วยท้องนั่นเอง แต่ปรากฏว่าอย่างนี้ครับ นะแต่ในขณะที่ทหารไทยเนี่ย นะถูกวางระเบิดขาขาดสักกี่คนก็ตามในขณะนี้ครับ ทหารไทยและพลเมืองผู้บริสุทธิ์จะสูญเสียชีวิต เพราะถูกข้าศึกโจมตีเพื่อยึดแผ่นดินไทย แต่มันที่น่าแปลกนะฮะที่หลายคนเขางงแล้วก็ถามมานะครับ ก็คือ ความจริงที่ปรากฏว่ารัฐบาลไทยกลับไม่สนใจ แต่กลับห่วงใยข้าศึกจนต้องหาวิธีช่วยเหลือ ไม่ทางตรงก็ทางอ้อมเพื่อส่งเสบียงให้ข้าศึกมาทำร้ายทหารและพลเมืองไทยต่อไป ซึ่งเรื่องนี้ข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร เพราะคำว่าไส้ศึกและคนขายชาติจึงไม่เกินเลยและถูกต้องที่สุดสำหรับรัฐบาลชุดนี้ โดยเฉพาะผู้นำตัวจริงคือทักษิณและนอมินี มีหลายคนหลายชื่อหลายตำแหน่ง ที่กำลังดำเนินการกันอยู่ ถึงขนาดมีการประสาน ขอเปิดเส้นทางนะฮะจะส่งสินค้าผ่านลาว ไปเข้าเขมร การกระทำอย่างนี้ก็มี ทั้งที่ก็รู้อยู่ว่าณเวลานี้เนี่ยเรากำลังได้เปรียบ แม้แต่ในขณะที่เรากำลังรบ เรากำลังได้เปรียบ เรากำลังจะดำเนินการแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด ก็มีความพยายามบีบนะอย่างรวดเร็วให้ไทยยุติการทำศึก เที่ยงคืน ก็ทำไมไม่ลากยาวไป6 โมงเช้าล่ะครับ เราจะได้แก้ไขปัญหาปราสาทตาควายแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดแต่กลับไปยุติแค่นั้นเหมือนกับ จะเข้าข้างเขมรหรือเปล่าอันนี้เราไม่ได้กล่าวหานะแต่เราถาม ในฐานะประชาชนคนหนึ่งเนี่ย นะเราก็เป็นห่วงชาติบ้านเมืองเหมือนกับคุณนั่นแหละ แต่คุณจะห่วงจริงห่วงมากห่วงน้อยเราไม่ทราบ นะครับ แต่ณเวลานี้มีข่าวโผล่ขึ้นมานะครับ มีข่าวโผล่ว่า ได้มีรัฐมนตรีท่านหนึ่งเนี่ย ขอเจรจาลาว ขอผ่านทางส่งสินค้าไปกัมพูชา เรื่องนี้จึงอยากถามรัฐบาลล่ะครับว่า รัฐบาลจะตอบเรื่องนี้อย่างไร นะ ไม่ใช่ข้อกล่าวหาไม่ใช่ การโจมตี แต่เป็นการถามว่ามันเรื่องจริงหรือเปล่าถ้าไม่จริงท่านก็ตอบชัดๆว่าไม่จริงเป็นเฟกนิว เพราะฉะนั้นคนไทยอย่าหลงเชื่อ แต่ถ้ามันจริงขึ้นมามันคืออะไรครับ ในขณะที่เราปิดด่านชายแดนในขณะที่เราผลักดันแรงงานเขมรกลับ เขมรกำลังจะอดตายกองทัพกำลังจะไม่มีกินแต่ปรากฏว่าเมื่อ 2-3 วันเนี่ย มีปลากระป๋อง3แม่ครัวของไทยไปโผล่ครับ ไปโผล่ที่ทหารแนวหน้าชายแดน ที่กำลังกัดไทยอยู่นี่แหละครับ เพราะฉะนั้นมันก็เลยสงสัยว่าไอ้ที่บอกว่าไม่จริงเนี่ย มันเชื่อได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไร เรื่องนี้รัฐบาลจะต้องตอบนะฮะ ไม่ใช่ว่าพอเขาถามนะฮะประเด็นต่างๆก็ไม่พอใจจะฟ้องจะร้อง ถ้ารัฐบาลเป็นอย่างนี้ก็อย่าอยู่เลยครับ และแน่นอนฮะถ้าเป็นอยู่อย่างนี้ อยากจะให้บรรดาแกนนำม็อบเนี่ยนะฮะ ผลักดันจริงๆจังๆเลยไม่ใช่ไปแค่วันเดียวเราอยู่ไกลครับ ไปกลับมันไม่คุ้ม ถ้าเราต้องพาทีมงานไปเป็นหมื่นคนเนี่ยนะฮะค่าใช้จ่ายมันเป็นแสนเราไม่มีเงินมากมายขนาดนั้น เราไม่มีนายทุนแต่ถ้าไปปักหลักซดกันเลยเนี่ยโอเค เราก็พร้อมที่จะลุยเต็มที่เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจึงมาถามรัฐบาล ว่ามีการเจรจาลาวขอผ่านทาง ส่งสินค้าไปกัมพูชา ข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร กรุณาตอบให้ประชาชนชาวไทยทราบด้วยนะครับ เอาทีนี้ไปดูเอาครับว่า ไอ้เขมรเนี่ยมันเลี้ยงเชื่องไหม นี่คือไส้ศึกนะ นี่คือตัวอัปรีจังไร ที่มันออกมาท้าทาย ทั้งๆที่ทำมาหาแดกอยู่ในประเทศไทย จึงอยากจะถามรัฐบาล และถามไอ้คนที่พยายามที่จะวิ่งเต้น เพื่อที่จะเอาสินค้าส่งไปให้เขมรเนี่ย ว่า หัวใจพวกมึง ทำด้วยอะไร และคิดอะไรกับประเทศไทยมึงลองไปฟังดูครับ แล้วคนไทยทั้งประเทศฟังดูครับ ว่าไอ้เขมรเนี่ย มันเหี้ยชั่วช้าสารเลวแค่ไหนอย่างไรไปฟังดู
อ่ะอยากมาหากูใช่ไหม รีวิวสถาน ที่ปัจจุบันให้ดูหน่อยอ๋อ ผมอยู่ จังหวัดชลบุรีครับ อำเภอสัตหีบขนุนอยู่ใกล้ๆทหารเรือแล้วก็รีบๆมาเลยผมกลัวจังเลย แม่แล้วอยากทำอะไรผม ฮะ ผมพูดแค่นี้ กลัวจังเลยเนี่ยกลัวอย่างตัวสั่นเลย แค่บอกให้พวกคนน่ะรู้ให้มีสมองคิดบ้าง สงสารทหารเขาเนาะตายทุกวันเลยเหยียบระเบิดขาขาด ทุกวันเลย พวกมึงเห่าแต่ในบ้านไม่รู้เรื่องอะไรรู้แต่ข่าวปลอมตอแหลทุกวันเนี่ย สมมติว่าทหารน่ะของมึงได้จริงๆนะแม่งบรรณข่าวมึงถ่าย เต็มเลย ไอ้เหี้ย คลิปนี้ฝากถึงชาวไทยครับหรือว่าเขาเรียกว่าเสี่ยม ให้เข้าใจว่า มาเอาทหารของพวกมึงอยู่ชายแดนด้วยประมาณ 7,000 เกือบหมื่นอ่ะเกือบหมื่นศพเลยมาเอาเลย แม่งปนักเขาบ้านเมืองเงียบกริบเลย สนามรบอะไร ขาตายแค่15 คนมึงควายเหรอมึงมีสมองคิดมานะ มึงคิดด้วย มึงก็ว่าบ้านเมืองคนอื่นนึงตาย5-6,000แต่บ้านเมืองมึงอ่ะมึงรู้ไหมเนี่ยอยู่ชายแดนอ่ะมึงมาเอาด้วย
เป็นหมื่น
เป็นหมื่นเลย โอ้พวกมึงนี่โง่เห็นไหมกูบอกว่าโง่โง่แล้ว มึงต้องดูข่าวต่างชาติบ้าง ไม่ใช่ดูแต่ในบ้านของมึง พวกไอ้สมองควายฝากถึงไอ้กุ้งด้วย อย่าจะมัว